แบ็คที่มาเรสกาต้องการเนี่ยมันทำงานหลายอย่างมากนะครับตอนที่เขาให้สัมภาษณ์แต่การใช้มิดฟิลด์ตัวรับ 2 คนถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับตอนนี้ก็คงจะต้องมองไปที่จูเอาเฟลิกซ์นะครับที่ลงมาเนี่ยจะเล่นได้ทุกอย่างแต่ขอให้เล่นตรงไหนก็ได้ล่ะทำประตูเถอะเชลซีภายใต้เอนโซ มาเรสกามีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างเรื่องไหนคือเรื่องดีเรื่องไหนคือเรื่องที่ต้องตั้งคำถามว่าพวกเขาจะแก้ไขได้หรือไม่วันนี้ไปหาคำตอบนั้นกันครับ
และนี่ก็คือ Tocktum Pansit ทอล์กรายการที่พูดคุยเรื่องราวกีฬามากมายและหลากหลาย เพราะทุกเรื่องมีมุมคิด ทุกชีวิตมีเรื่องเล่า เราไปเปิดหูและดูด้วยใจกันครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ Tocktum Pansit Talk นะครับคุยกันยาวๆเรื่องของเชลซีนะครับมาพบกันเป็น EP ที่ 3 ในฤดูกาลนี้นะฮะยังมาอย่างแข็งขันนะครับคุณอยู่กับผมแน่นอนละฮะ <laughs> ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรายการเราจะได้มีคนดูกันเยอะๆนะครับ <laughs> สู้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 ก่อนจะเข้าเรื่องแน่นอนนะฮะเห็นเสื้อแหมโฉมใหม่ใช้ลายต้องขอขอบคุณพันธมิตรที่น่ารักขอขอบคุณไมตรีจากอาริด้วยนะครับที่ส่งเสื้อ third jersey ของเชลซีฤดูกาลนี้มาให้นะครับโอ้สวยงามมากมาในสไตล์พังร็อกเลยโอ้โหตามที่เขาบอกนะครับสีดำสวยมีลายแล้วก็มีตัวหนังสือเขียนบลูส์เขียนอะไรแบบนี้ด้วยนะครับตัดกับสีชมพูโลโก้ใหม่นะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นโลโก้เท่ดีนะครับขณะที่ตรงอกเสื้อนี้ก็เน้นคลาสสิกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะส่งมาให้นี่แหมเท่มากปีนี้ให้มาซะเยอะเลย3ตัวนะครับทั้งเหย้าทั้งเยือนแล้วก็ third jersey ยังไงไปซื้อกันได้เลยนะครับไปเท่ก่อนไม่ต้องรอใครที่อาริเลยนะครับถ้าเชลซีมีครบให้เก็บหมดแล้วนะครับทีมอื่นๆก็มีครบเหมือนกันไปเลยนะครับอาริที่ไหนใกล้บ้านคุณเรียนเชิญครับเอาละครับเข้าเรื่องกันนะครับอย่างที่โปรยกันเอาไว้วันนี้เราจะมาดูกันว่าผ่านไปแล้ว1เดือนแรกในสิงหาคมของเชลซีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไหมมีจุดไหนที่เป็นจุดเข้าตาสำคัญทั้งในแง่ดีและในแง่ที่เราอาจจะต้องให้ความเป็นห่วงกันสักนิดหนึ่งว่าเอ็นโซ มาเรสกาจะแก้ปัญหาได้หรือไม่นะครับผมลองไล่เรียงดูแล้วนะครับเท่าที่เห็นมาเนี่ย5เกมผ่านพ้นไป3เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับเริ่มต้นในการแพ้แมนซิตี้ไป 0-2 ก็ถือว่าโอเคนะแพ้แบบรับได้แพ้ในชนิดที่เรียกว่าห่างน้อยกว่าที่คิดด้วยซ้ำไปเกมที่2ดีเกินคาดครับด้วยการบุกไปเอาชนะวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์สไปได้6-2ยิงกันเละเทะเลยนะฮะเล่นดีกันหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะเกมรุกขณะที่เกมที่3ปิดท้ายกับคริสตัลพาเลซเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้งหนึ่งแต่ก็ทำได้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นักก็เอาตัวรอดไปได้นะครับเสมอกันไป 1-1 ขณะที่2เกมในยุโรปนะครับทางด้านของ Conference League เนี่ยก็เอาตัวรอดไปได้และการใช้คำว่าแบบนั้นนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่มันมากลางสัปดาห์ค่อนข้างถี่ก็เอาตัวรอดไปได้ก็ถือว่าผลรวมๆ5เกมกลางๆแล้วกันนะพูดกันแบบนี้จะได้ไม่เสียใจกันเยอะ ว่าแต่มันผ่านไปแบบนี้แล้วเนี่ยมีเรื่องไหนที่ดูเป็นเรื่องดีดูเป็นเรื่องเข้าท่ากันบ้างนะครับผมดูแล้วน่าจะมีอยู่สัก 2-3 อย่างไปเริ่มกันก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นขอว่ากันที่เกมรับก่อนนะครับถือว่าตลอดทั้ง 5 เกมที่เชลซีเล่นเอ็นโซ่ มาเรสกาดูจะมีแนวทางที่ชัดเจนแล้วแม้จะยังไม่ลงตัวมากนักก็ตามนะครับแต่อย่างน้อยมีวิธีเล่นแล้วและอย่างน้อยก็มี 4 ผู้เล่นที่เขาเลือกแล้วนะครับแน่นอนนะครับว่ากองหลังเชลซีมีให้เลือกใช้เยอะแต่ว่า 4 คนที่ทางด้านของมาเรสกาเลือกใช้บ่อยนะครับโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะเป็นด้านขวาเป็นมาโลกุสโตนะครับด้านซ้ายเป็นคูคูเรยาและ2เซนเตอร์ฮาฟเวสลีย์โฟฟาน่ากับทางด้านของลีบายโควิลนะครับถือว่าเป็นคู่ที่ลงตัวดีทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์เนี่ยอาจจะต่างสไตล์กันหน่อยนะครับแต่ก็ลงตัวได้โดยเฉพาะทางด้านของโฟฟาน่าเนี่ยเป็นแนวที่พร้อมจะชนพร้อมจะบู๊ใส่นะครับซึ่งอาจจะมีเหวอบ้างนะครับอาจจะมีแบบหลวมบ้างกับการยืนตำแหน่งซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องไปปรับแก้ไขให้ได้นะครับขณะที่เดวายโควิลเป็นอีกทรงหนึ่งครับเป็นทรงที่ดูสุขุมกว่าแต่อารมณ์ร้อนนิดนึงนะฮะ เตะซ้ายนะครับลูกกลางอากาศดีทั้งคู่สอดประสานกันได้ดีขณะที่โควิลเนี่ยมีจุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือการออกบอลระยะกลางด้วยก็ถือว่าดูลงตัวนะครับขณะที่ฟูลแบ็กเป็นจุดที่เอนโซ มาเรสกาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์อยู่ 2-3 ครั้งนะครับว่าเขาค่อนข้างพอใจกับการทำงานนะครับโดยเฉพาะแผนที่เขาวางเอาไว้ให้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆแบ็กที่มาเรสกาต้องการเนี่ยมันทำงานหลายอย่างมากนะครับตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ในรายการที่เขามาเป็น Master Class Tactic เนี่ยเขาบอกว่าแบ็กของเขาเนี่ยต้องเล่นได้อย่างน้อยๆเนี่ย3ตำแหน่งเลยนะเริ่มต้นจากเล่นเกมรับก็คือเล่นเป็นตัวแบ็กนะครับซ้ายกับขวาปิดริมเส้นให้ได้รองเซนเตอร์ให้ได้แล้วก็คอยสอดประสานกับทางด้านของมิดฟิลด์ให้ได้ด้วยนะครับตำแหน่งที่2เนี่ยนะครับก็ต้องเล่นเซนเตอร์ให้ได้ด้วยกันทั้งคู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการขึ้นเกมเนี่ยเขาจะหันมายืนเป็นหลัง3นะครับเขาบอกว่าเขาจะเล่นในระบบ 3-7 <laughs> ฟังทีแรกก็งงๆเหมือนกันนะครับแต่ 3-7 ของเขาเนี่ยก็คือ 3 2 แล้วข้างบน 5 คนก็วิ่งทำตำแหน่งกันไปนั่นเท่ากับว่าเวลาขึ้นเกมเนี่ยแบ็ก1คนจะต้องมาเล่นเป็น3เซนเตอร์ให้ได้ขณะที่แบ็กอีก1คนจะต้องไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวตรงกลางให้ได้ซึ่งแตกต่างไปกับหลายๆทีมด้วยนะครับหลายๆทีมเขาอาจจะมีแบ็กเพียงแค่คนเดียวที่ทำแบบนั้นแต่มาเรสกาบอกว่าเขาอยากให้ทำได้ทั้ง2คนซึ่งที่ผ่านมาตัวของกุสโตแล้วก็คูคูเรยาถือว่าทำได้ดีนะครับกับ2ตำแหน่งนี้ส่วนตำแหน่งที่3ที่เขาเรียกร้องจากลูกทีมในตำแหน่งแบ็กเนี่ยนะครับนั่นก็คือการเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถเอาบอลไปข้างหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลหรือว่าการพาบอลขึ้นไปเองนะครับจากตรงกลางก็ดีหรือว่าริมเส้นก็ดีนั่นคือ3อย่างหลักๆที่เขาเรียกร้องจากตัวแบ็กซ้ายขวาของเขานะครับ <laughs> งานนี้นี่ไม่รู้ว่าแม่งเรียกร้องเยอะไปป่ะนะ แต่ถือว่าโดยรวมแล้วทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับชัดเจนในวิธีเล่นส่วนเวลาที่เหลือคงต้องใช้ปรับเพื่อให้มันเหนียวแน่นกันหน่อยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา 5 เกมมีเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกม Conference League พบกับโซเวียตเล็กแรกที่ไม่เสียประตูนอกนั้นเชลซีโดนหมดเลยนะครับโดนซิตี้ไป2โดนวูฟไป2โดนซาเวตเล็กที่2อีก2ลูกนะครับแล้วก็โดนพาเลสอีก1ลูกโอ้โหอ่วมอรไทยเลยฮะนั่นคือเรื่องแรกนะครับที่ดูเป็นเค้าโครงเป็นโครงสร้างที่ดีนะครับเรื่องที่2ที่ดูจะชัดเจนแล้วและดูลงตัวก็คือการเลือกมิดฟิลด์นะครับแน่นอนครับมิดฟิลด์ตัวตรงกลางของทางด้านเชลซีปีนี้เนี่ยมาเลสกาดูจะชัดเจนนะครับไม่รู้ว่าจะห่วงเกมรับหรือว่ายังไงก็แล้วแต่แต่การใช้มิดฟิลด์ตัวรับ2คนถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเกมแรกเราได้เห็นลาเวียทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการเล่นคู่กับไคเซโดแต่ไม่ค่อยลงตัวเมื่อมีเอนโซมายืนปักเป็นคนที่3และดันขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับดูเสียประโยชน์ไปเล็กน้อยเกมไม่ค่อยคล่องตัวแต่หลังจากนั้นมามีการปรับเปลี่ยนด้วยลาเวียเนี่ยเจ็บไปนะครับก็ให้เอนโซเนี่ยมาเล่นในตำแหน่งคู่ตรงกลางนะครับเล่นคู่กับไคเซโดเป็นหลักแล้วก็มีชิลสเบอรี่ฮอลพวกนี้นะครับที่จะลงมาหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปในช่วงระหว่างเกมหรือว่าเกมกลางสัปดาห์ถือว่าดูลงตัวดูชัดเจนนะครับเกมแน่นขึ้นเกมดูมีประสิทธิภาพที่ดีอย่างน้อยๆในเรื่องการไล่บอลการตัดเกมของคู่แข่งทำได้ดีมากๆนะครับอยู่ที่ว่าจะลงตัวเมื่อไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขอใส่ดอกจันเอาไว้กับตำแหน่งของเอนโซจนถึงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมกับปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับเรายังไม่ค่อยมั่นใจเลยครับว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขานะครับเบอร์ 6 ตัดเกมไหมเบอร์ 8 box to box ไหมหรือว่าจะเป็นตัวตัดเกมที่สามารถออกบอลได้จากกลางสนามแต่ที่แน่ๆที่ดูไม่ใช่แล้วก็คือตำแหน่งหมายเลข10นะครับไม่ work จริงๆฮะดูจะไม่ธรรมชาติและก็ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ดังนั้นตรงนี้ขอดอกจันเอาไว้ก่อนแต่โดยรวมโอเคครับมิดฟิลด์ตัวรับ2ตัวคือคำตอบที่ถูกต้องฮะ เรื่องที่3ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นการแก้โจทย์ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนั่นคือน้องโคล พาลเมอร์ ยังคงทำให้คู่แข่งหนาวๆร้อนๆได้เหมือนเดิมนะครับทีแรกเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันว่าจะเป็น one hit wonder หรือเปล่าจากผลงานที่ดีเหลือเชื่อจากฤดูกาลที่แล้วมาฤดูกาลนี้ผ่านไปเบรกแรกก็ถือว่าสบายใจได้นะครับโคล พาลเมอร์ยังมีทั้งการทำประตูที่ดียังมีทั้งจังหวะจะโคนในการสร้างเกมที่ดีแอสซิสต์เป็นกอบเป็นกำนะครับโอ้โหถือว่าทำได้อย่างลงตัวไม่ต้องปรับเยอะที่สำคัญเขาพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาคือคำตอบของมาเรสกาไม่ว่าจะจับไปเล่นริมเส้นก็ทำได้ดีในริมเส้นขวาตัดเข้ามายิงและที่สำคัญดีที่สุดตอนนี้ต้องเป็น playmaker ครับต้องเล่นเป็นหมายเลข10นะครับอยู่หลังศูนย์หน้าก็ได้ลงมาเอาบอลเองก็ได้ถือว่าตำแหน่งตรงนี้ตอบโจทย์นะครับยิ่งมีไคเซโดคอยตัดบอลให้ยิ่งมีธนัทเอนโซคุมจังหวะให้เชลซีมีความหลากหลายนะครับ ดังนั้นตำแหน่งตรงนี้น่าจะเป็นข้อดีที่สุดเลยครับที่โคพาเมอร์ยังคงพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องและโคพาเมอร์คนนี้ยังเป็นปัจจัยสำคัญสู่ความสำเร็จได้นะครับดังนั้นขอให้ดีขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะปั้นเพื่อนเยอะๆให้น้อง <laughs> ให้มันมีคนมาสามารถสานต่อได้เยอะหน่อยครับแต่จริงๆนะคนอื่นเนี่ยก็ช่วยปั้นขึ้นมาให้มีคนช่วยมันเล่นหน่อยก็น่าจะดีนะฮะอย่าไปแบกมากเลยน้องโคสงสาร ผ่านพ้นไปกับ 3 ข้อที่ดูแล้วโอเคค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับกับแผงเกมรับทั้ง 4 คนและรูปแบบการเล่นมิดฟิลด์ตรงกลาง 2 คนที่ดูจากใกล้ลงตัวแล้วเรื่องนี้ถือว่าน่าประทับใจนะครับแล้วก็ฟอร์มของโคพาเมอร์ดูยอดเยี่ยมแล้วก็ไปลุ้นให้เขารักษาความสม่ำเสมอได้โดยไม่เจ็บไม่ไข้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะไปต่อกันอีก 2 เรื่องสุดท้ายนะครับซึ่งดูจะเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นช่วงท้ายรายการปิดด้วยเรื่องนี้แล้วกันนะครับ2เรื่องที่ดูน่าเป็นห่วงนะครับโดยส่วนตัวของผมมองไปที่เรื่องของเกมรุกเลยครับแน่นอนครับแม้ว่าแจ็คสันจะยิงได้แล้วถึง2ประตูนะครับแต่เอาเข้าจริงๆกับการลุยตลาดที่ผ่านมาสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่สำคัญยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับยังเรียกว่ายังแก้ได้ไม่ตรงจุดสักเท่าไหร่นักกับปัญหากองหน้าตัวเป้าณตอนนี้ที่มีอยู่ในทีมที่เป็นหน้าเป้าธรรมชาติเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือชื่อของนิโคลาส์ แจ็กสันเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราก็ยังเห็นอยู่ครับกับฟอร์มของเขามีโอกาสเยอะมากมีโอกาสดีๆมากมายนะครับแต่ก็ไม่ได้คมกริบสักเท่าไหร่มากนักมีโอกาสที่จะเปลี่ยนสกอร์ได้แต่ก็ไม่ค่อยชัวร์เอาว่ากันแบบนี้แม้ว่าจะมีจุดอื่นๆที่ทำได้ดีทั้งการเก็บบอลการออกบอลความขยันการวิ่งไล่แล้วก็มีแอสซิสต์ได้ด้วยแต่กระนั้นเองกับตำแหน่งที่ต้องการประตูชัวร์ๆยังไม่เห็นถึงจุดนั้นที่จะขึ้นมาได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะมองในแง่ร้ายอย่างเดียวก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่าการเติมเข้ามาเนี่ยทำให้ทีมเชลซีณขณะนี้มีตัวรุกเยอะมากนะครับมีตัวรุกที่ดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นตัวริมเส้นที่กองกันเต็มไปหมดเลยนะครับเรามีตัวริมเส้นที่จัดจ้านต่างสไตล์กันอยู่เยอะมากๆนะครับเนโต้ถือว่าเป็นคนที่เล่นบอลริมเส้นธรรมชาติดูเป็นปีกธรรมชาติที่สุดพร้อมจะไปถึงริมเส้นและหักกลับมาพร้อมจะไปถึงเส้นหลังแล้วเปิดเข้าในมาได้เรามีอย่างทางด้านของมาดูเอเก้ที่เป็นตัวริมเส้นที่ถนัดในการเข้าทำเองจบสกอร์ได้ดีนะครับฟอร์มกับวูฟแฮมตันวันเดอร์สถือว่าเป็นสิ่งที่พิสูจน์มาในเบื้องต้นว่าเขาเป็นตัวริมเส้นแนวรุกที่พร้อมจะทำประตูอยู่เสมอแล้วก็มีความอยากพิสูจน์ตัวเองมีความกระตือรือร้นอยู่ด้วยนะครับไหนจะเป็นคนที่มาแล้วและรอโอกาสจะพิสูจน์ตัวเองอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นมูดริกคนนั้นน่ะอาจจะต้องแบบมีสมาธิแล้วก็คงไปปรับให้เล่นให้ได้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหโอกาสจะถูกปล่อยให้ยืมตัวหรือว่าปล่อยออกจากทีมก็มีสูงเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะซื้อมาแพงแต่เห็นในความขยันเห็นในความตั้งอกตั้งใจ คงต้องรออันนี้ให้โค้ชช่วยเสริมความมั่นใจเข้าไปนะครับถ้าได้ก็จะเป็นเรื่องดีเช่นกันกับเอ็นคุนคูและก็ทางด้านของเจดอนซานโชที่มาแล้วนะครับในรายของเจดอนซานโชนะครับช่วงเวลาที่ฟอร์มดีเรามั่นใจได้นะครับว่าเขาเป็นตัวริมเส้นระดับโลกจริงๆนะครับมีความหลากหลายทั้งการไปกับบอลการเปิดบอลแล้วก็การหลุดเข้าไปทำประตูถือว่าเป็นพวก all round winger เลยนะครับทำได้ดีทุกๆอย่างในเกมรุกนะครับแบบฉบับที่บอลสมัยใหม่ต้องการก็หวังเพียงแค่ว่าสภาพจิตใจจะดีนะครับได้กลับมาอยู่ในลอนดอนทีมที่เขาบอกว่าเขามีแฟรงค์แลมพาร์ดกับทางด้านของดิดิเย่ดร็อกบาเป็นไอดอลสมัยเด็กเนี่ยนะครับก็มาเล่นกับเชลซีถือเป็นการเติมเต็มความฝันอ้าวถ้าเองพูดอย่างนั้นก็ขอให้การออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นการออกจากฝันร้ายและมาคืนฟอร์มที่นี่ละกันเรายินดีต้อนรับคุณนะครับรีบๆเล่นให้ได้นะสุดท้ายคือตำแหน่งตัวศูนย์หน้าครับที่ต้องการหาคำตอบให้ได้จริงๆนะครับว่าตอนนี้เราจะเอาอย่างไรกันแน่เมื่อกี้พูดไปแล้วครับในเรื่องของแจ็คสันคนที่จะมาแทนแจ็คสันในยามที่แจ็คสันเล่นไม่ได้เล่นไม่ดีตอนนี้ก็คงจะต้องมองไปที่จูเอาเฟลิกซ์นะครับที่ลงมาเนี่ยจะเล่นได้ทุกอย่างแต่ขอให้เล่นตรงไหนก็ได้ล่ะทำประตูเถอะนะครับไม่ว่าจะริมเส้นไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวาหรือว่าเป็นตัว playmaker ตรงกลางดีที่สุดช่วยไปยืนหน้าเป้าเลยฮะแล้วยิงประตูให้ได้เช่นกันกับเอ็นคุนคูนะครับแม้ว่า2คนนี้สไตล์การเล่นจะแตกต่างกันหน่อยเอ็นคุนคูดูจะมีความเป็น striker มากกว่าดูจะเป็นตัวที่จบสกอร์ได้มากกว่าแต่ก็กระนั้นเลยนะครับยังเป็นผู้เล่นที่ออกมีแนวมิดฟิลด์แล้วก็ตัวริมเส้นอยู่แต่ในเมื่อมันมีแค่นี้ครับในเมื่อ squad ทีมกับศูนย์หน้าตัวเป้ามันมีแค่นี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเอนโซ มาเรสกาจะออกแบบการเล่นให้ผู้เล่นเหล่านี้นะครับทั้งกองหน้า3คนเนี่ยเอ็นคุนคูชาวเฟลิกซ์แล้วก็ทางด้านแจ็คสันเป็นเครื่องจักรถล่มประตูให้ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกครับเรามีมิดฟิลด์ตัวตรงกลาง2คนที่ดูลงตัวแล้วมีโคพาเมอร์ที่ยังร้อนแรงต่อเนื่องจากฤดูกาลก่อนดังนั้นขอตัวหน้าเป้าให้ดีนะครับและผมเชื่อว่าปีกจะขยับขยายและทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนั่นคือทั้ง5ข้อนะครับที่แบ่งเป็นข้อดี3ข้อดูว่าลงตัวแล้วกับอีก2ข้อที่อยากจะให้ยกระดับขึ้นมาหวังว่าเบรกทีมชาติไป2สัปดาห์กลับมาเชลซีซึ่งยังมีโปรแกรมที่ไม่ถึงกับโหดมากนักแม้จะต้องออกไปเยือนทั้งบอร์นมัธและเวสต์แฮมแต่ก็เป็นคู่แข่งที่เอาจริงๆตัวก็เหนือกว่านะหากว่าวางแผนดีๆก็ไม่น่าจะใช่งานหินระดับเป็นพวก top 4อะไรแบบนั้นหรือจะเป็นเกมคาราบาวครับนะครับที่เล่นในบ้านเจอกับเบอร์โรก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่เรียกความมั่นใจได้แล้วจากนั้นค่อยไปหนักเจอกับไบรตันแล้วก็เป็นฟุตบอลลีกที่จะมาในช่วงกลางสัปดาห์ต่อไป ดังนั้นด้วยสิ่งที่มันยังเอื้ออำนวยอยู่แบบนี้ หวังใจจริงๆครับว่ากลับมาจากเบรกทีมชาติ แล้วทุกๆอย่างจะดีขึ้นทุกๆอย่างจะลงตัวนะครับเอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum Pansit Talk คุยกันเรื่องของเชลซีนะครับก่อนจากกันของ EP นี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อที่เราจะได้มาพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปนะครับตอนนี้เนี่ยในช่องมีหลายคอนเทนต์ทีเดียวนะครับ NFL กลับมาแล้วนะครับผมกับพี่สุเมธก็จัดให้เหมือนเดิมนะครับสัปดาห์ละ2เทปแล้วก็ยังมี In Case You Missed It ด้วยนะครับพาไปคุยเรื่องเก่าๆเผื่อใครๆที่คิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีตนะครับพูดคุยกันอ๋อเราก็จะมีเรื่องฟุตบอลของเชลซีด้วยส่วนเรื่องไลฟ์นะครับเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้าก็จะกลับมาพูดคุยกันนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ ไปครับ ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ